สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องโอมมินิไบค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องอาการน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับมันจะมีจุดไหนบ้างนะครับที่จะรั่ว นะครับในเครื่องนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับอาจจะพูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับไม่ขออภัยด้วยขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับน้ำมันเครื่องรั่วซึมนะครับจุดหนึ่งนะครับหลักๆจะมีตรงนี้ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ นะครับช่วงนี้น็อตตัวนี้นะครับข้างล่างตัวนี้นี่คืออันดับที่1นะครับ อันดับที่2นะครับ แกนเกียร์นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับอันดับที่2อันดับที่3นะครับถอดสเตอร์มานะครับแต่ตัวนี้จะไม่ค่อยรั่วนะครับถอดสเตอร์มานะครับเขาเรียกว่าซีลสเตอร์หน้านะครับ นะครับแล้วมีอะไรอีกนะฮะ ถ้าเสียงดังไปขออภัยนะครับพอดีบ้านผมอยู่ติดถนนนะฮะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับซีลคันสตาร์ทนะครับ นี่นะครับจะมีอยู่ประมาณ1 2 3ประมาณ3จุดนะครับที่มันจะรั่วได้นะครับ 3-4 จุดนะฮะผมก็บอกไปแล้วนะครับจะมีซีลคันสตาร์ท1นะครับแค่นี้นะครับที่มันจะหยดออกมาน้ำมันเครื่องนะครับแต่ส่วนมากที่เราจะเจอกันนะครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่เลยนะครับตรงนี้เลยมันรั่วได้ยังไงนะครับ แล้วเราจำเป็นไหมที่จะต้องใส่ ประเก็นฝาจานไฟนะครับจำเป็นไหม สำหรับผมผมคิดว่าไม่จำเป็นนะครับเพราะอะไรถึงไม่จำเป็นนะครับปกติรถที่เราใช้งานไปนะครับเห็นยางตัวนี้ไหมนะครับ มันจะเสื่อมสภาพนะครับมันจะเสื่อมสภาพมันจะหายากมันจะไม่มีของเทียบได้หรือของตรงรุ่นนะครับหรือถ้ามีมันก็จะหายากนะครับผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ นี่เวลาเราล้างรถนะครับหรือเราขี่รถตากฝนน้ำมันจะเข้าไปในนี้นะครับในฝานี้ปุ๊บ แล้วไงต่อนะครับมันจะทำให้ข้างในเป็นสนิมนะครับพวกโซ่ไดสตาร์ทนะครับอะไรต่างๆเป็นสนิมนะครับ นี่นะครับแล้วทีนี้ สำหรับตัวผมนะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ ประเก็นจานไฟนะครับไม่จำเป็นนะฮะ เดี๋ยวผมถอดให้ดู เพราะอะไรถึงไม่ต้องใส่นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูเลยแป๊บนึง เดี๋ยวถ่ายคลิปเดียวยาวๆเลยนะครับครั้งเดียว คันนี้ไม่ได้เป็นอะไรนะครับพอดีผม เอามาทำคลิปให้ดูนะครับไม่ได้ลงช่อง YouTube นานแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆห่างหายไปตัวนี้นะครับจะเป็นซีลสเตอร์หน้านะครับต้องถอดสเตอร์มาก่อนนะครับซีลอยู่ข้างในส่วนมากตัวนี้จะไม่รั่วนะครับผม ได้รถมาประมาณเป็นร้อยคันไม่เคยเห็นตัวนี้รั่วนะครับยังไม่เคยเห็นนะครับส่วนมากจะเห็นแต่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรั่วประจำนะครับ ส่วนหน้าเครื่องนะครับ หน้าเครื่องไม่เคยเจอครับ ไม่เคยรั่ว ถ้าเราไม่ถอดนะครับ ถ้าเราไม่เคยถอด หน้าเครื่องเนี่ย หน้าเครื่องเป็นไปไม่ได้ครับที่จะรั่ว เป็นไปไม่ได้เลย ผมไม่เคยเห็นนะฮะ ยกเว้นซะจากว่า เราไปให้ช่างทำลูก แล้วเขาถอดมานะครับ ใส่ประกงประเก็นไม่ดี ทากาวไม่ดีนะครับ ใส่ประเก็นพับบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ รั่วได้หน้าเครื่องนะครับ แต่ว่าถ้ารถเดิมๆมันไม่รั่วนะครับ ไม่มีทางรั่ว ถ้าเราไม่ไปถอดมันก็ไม่รั่วนะครับ แต่ว่าตัวนี้รั่วแน่นอน ถ้าเราใช้งานไป อ่ะนี่ผมเปลี่ยนไปแล้ว นี่นะครับ เรื่องประเก็นเรื่องประเก็นจานไฟนะครับ เป็นไปได้ครับ ถอดทิ้งแม่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ เพราะว่าเวลาน้ำมันเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วข้างในนี้ถ้าเราใส่ประเก็นเนี่ย ข้างในมันจะ น้ำมันจะออกไปไม่ได้นะครับพอมันออกไปไม่ได้มันเป็นไง นี่สนิมแดกนะครับ ตัวนี้สนิมแดก ตัวนี้สนิมกินนะครับ ตัวนี้โซ่เซอร์นี่สนิมกินหมดนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ประเก็นจานไฟไม่จำเป็นไม่ต้องใส่นะครับ ถ้าตัวนี้เสื่อมไปแล้ว ยางตัวนี้เสื่อมไปแล้วไม่ต้องใส่ นี่เห็นไหม ถ้าเราถอดมาปุ๊บยางเสื่อม น้ำเข้านะครับ น้ำเข้าแล้วไปขังอยู่ข้างในนะครับ นะครับ ไอ้พวกน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ แล้วไปหาประเก็นมาใส่ตัวนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องเลยนะครับ ถ้าเราใส่ไปน้ำมันเครื่องก็จะไปขังอยู่ข้างในนี้ ตัวนี้จริงๆมันเป็นแห้งนะครับ ไม่มีต้องไม่มีน้ำมันเครื่องหรือไม่มีน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ประเก็นผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ประเก็นแม่งมั่วมาละซีลนะครับ ซีลก็ ถอดออกมาก่อน ถอดฝา ล้อแม่เหล็กออกมาตัวนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีล มันจะมี2ตัวนะครับ เบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก ผมขี้เกียจถอด ผมเปลี่ยนไปแล้วตัวนี้ คันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ผมไม่ถอดแล้วนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วนะฮะ ก็จะมาพูดรวมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาน้ำมันเครื่องรั่วนะครับ หยดเยิ้มจอดหยดจอดเยิ้มนะครับ ก็ตามที่ผมบอกเลยครับ มีแค่นี้ ส่วนหน้าเครื่องมันไม่มีทางรั่วได้นะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ เว้น ว่าเราไปถอด มาทำลูกทำอะไรนะครับ มันถึงจะมีสิทธิ์รั่วได้นะครับ โอเคครับ บอกก็ หมดแล้วแค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ